ทำไมผู้หญิงเก่งมักดึงดูดผู้ชายรักสบาย เงินไม่พอใช้คุณก็ต้องเป็นคนวิ่งเต้นหามา คุณมองไปที่คู่ชีวิตของคุณเนี่ยเขาดูสบายใจเหลือเกิน ดูพอใจกับชีวิตที่เรียบง่าย ทั้งที่คุณกำลังวิ่งจนขาขวิดอ่ะมันมีพลังงานอยู่ 2 ขั้วเหมือนกันคือ masculine energy ก็คือพลังงานชายและ feminine energy ก็คือพลังงานหญิง ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ คุณถูกฝึกไงถูก train มาให้ใช้ masculine energy คุณเด็ดขาด คุณวางแผน คุณสั่งการตามกฎฟิสิกส์ครับคู่ชีวิตของคุณเขาจะต้องถูกผลักไปขั้วตรงข้ามโดยอัตโนมัติ คุณต้องกล้าทำสิ่งที่ฝืนธรรมชาติของคุณที่สุด นั่นคือการวางมือครับ ทีนี้เราจะมาดู 3 ขั้นตอนแห่งการวางมือคืนความเป็นผู้นำ step แรกครับ ถอดหมวก CEO ไว้หน้าบ้านครับ หายใจลึกๆ ทิ้งการสั่งการไว้กับที่ทำงาน แล้วเดินเข้าบ้านด้วยพลังที่ผ่อนคลายครับ เปลี่ยนจากโหมด doer เป็นโหมด receiver บ้างครับ อนุญาตให้ตัวเองเนี่ยอ่อนแอได้ step ที่2ครับคือสร้างสุญญากาศครับ ถ้ามีเรื่องที่ต้องตัดสินใจนะ อย่ารีบฟันธงนะฮะลองใช้คำถามวิเศษนี้ครับ ที่รัก เรื่องนี้ เราคิดไม่ตกเลยอะคุณช่วยแนะนำหน่อยสิแล้วเงียบครับ ช่วงแรกเขาอาจจะงงครับ เพราะปกติคุณสั่งตลอด แต่ถ้าคุณนิ่งพอนะ พื้นที่ว่างตรงนั้นน่ะจะดูดให้เขาเนี่ยต้องก้าวเข้ามาเพื่อเติมเต็มครับ และ step 3ครับคือชื่นชมครับเมื่อเขานำแม้ผลลัพธ์นะมันจะไม่ได้ดั่งใจคุณ 100%นะห้ามบ่นให้หาจุดชมครับ ผมอยากชวนให้คุณนะครับมาปลดล็อกเรื่องนี้แนะนำเซตนี้เลยครับเป็น box set 3นะครับภาคแรกเนี่ยจะกู้คืนความมั่นใจข้างในด้วยสั่งจิตพลิกสถานะเพราะคุณต้องเปลี่ยน being คุณก่อน ภาค 2 ดึงให้เขากลับมาหลงครับด้วยเสน่ห์กับคอร์สวิชามารบริหารเสน่ห์และภาค 3 ครับ train ให้เขาเป็นผู้นำด้วยสั่งจิตสามีให้เป็นผู้นำวันนี้ทั้ง 3 เซตนะครับพิเศษมากๆนะครับเพียง 19,000 บาทเท่านั้น นี่คือการลงทุนเพื่อความสุขสบายตลอดชีวิตของคุณครับ ทักไลน์มาที่ @ครูวู้ดดี้ได้เลยนะครับ